ไปไหน ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ไหนสนามเด็กเล่นน่าเล่นมากๆอ่ะไปดูสิ ไหนสนามเด็กเล่นน่าเล่นมากๆ มันเข้าทางไหนมานี่ก่อน มันเข้าได้ทางไหนบ้างเดี๋ยวดูก่อน ฮะ มาตรงรูนี้ก่อนได้ไหม อ่ะไปดูซิมันมีไฟอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะเด็กๆใส่ชุดสีขาว แล้วมันจะเลอะหรือเปล่า ฮะ อ่านก่อนข้อตกลงคืออะไร มันแดดร้อนอยู่ไงลูก เล่นได้ไหมล่ะระวังนะ ร้อนเปล่า ระวังนะไม่ต้องรีบ เจเจเล่นข้างล่างก็ได้ถ้าไม่อยากขึ้นไป จ๋า นี่มาเล่นฝั่งนี้ก็ได้จะได้ไม่ร้อนนี่มาเล่นตรงนี้ดีกว่า ตรงนั้นมันจะโยกเยกไงลูก นี่มาปีนตรงนี้สิ ปีนได้เปล่า อ่ะปีนสิ ปีนเป็นเป้า ค่อยๆนะ ค่อยๆดารินรอก่อนรอก่อนทีละคนลูก เก่งมาก เจเจยืนรอน้องหน่อยลูกรอน้องหน่อย ระวังตกนะหม่ามามองไม่เห็นด้วยนะ <laughs> ไม่กลัวสิตรงโน้นก็ได้มั้งเดี๋ยวหม่ามาดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อมาลงตรงนี้ก็ได้ มาลงตรงนี้ก็ได้แล้วจับนี่ใช่ใช่มันมีที่เหยียบเหมือนเพื่อน มาลงทางนี้ก็ได้ ลงได้ อ๋อมันมีรู
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ทางไป
มีปิ๊ปปี้เหรอ มีปิ๊ปปี้เหรอ
ไม่มีปิปี้
รอมาก่อนรอมาก่อน เจ๊รอก่อน รอสิ ปีนขึ้นไป
No no no
จับด้วยนะ ไปได้แต่หนูอย่าไปเลยมันพัง ไหนมาดูก่อน
หนูกลัว ปี้ อยากให้หมามาพาเดิน ตรงบ้านนะ
เจ๊หันมายิ้มให้มาทีนึง
ตัวตรง
เจ๊หยุดก่อนหยุดก่อนแล้วหันมายิ้ม อ่ะไปได้ เก่งมากลูกไม่เป็นไรค่อยๆไปได้
มาช่วยพาไปหน่อยเอามาจับมือไปหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเจ๊เจ๊ไปแล้วเจ๊เจ๊รอมานะ แล้วเจ๊เจ๊ยืนรอนะคะ เจ๊เจ๊ยืนรอน้องก่อนนะได้ได้เดี๋ยวเจ๊เจ๊ถึงก่อนชัยโย เจ๊รอก่อนอย่าเพิ่งสไลเดอร์ไม่ได้ข้างล่างมันเป็นดินชัยโยหน่อย เจ๊รอน้องกับมาม่าก่อนนะคะอ่ะ one two three จิ๊บโอเค ไม่เอาไม่เอามันไม่ค่อยแข็งแรง นั่งไม่ได้ไม่แข็งแรงอย่านั่งนะ แล้วหนูจะไปสไลเดอร์ลงเหรอไม่เดอร์แล้วนะ ไม่เดอร์แล้วนะ ค่อยๆนะเดี๋ยวรอหมาม่าก่อนให้หมาม่าให้สัญญาณก่อนได้ไหม รออันนี้เขาเรียกว่าเล่นอะไรคะเนี่ย
กำลัง
เอาใหม่ชี้เอาใหม่ชี้ อ่ะเจ๊ลองมั่ง ค่อยๆนะไม่ต้องรีบ หันหน้ามายิ้มทีนึงได้ไหม ไปทีละคนนะเดี๋ยวโยกเยก แล้วหนูจะลงด้านไหน เดี๋ยวรอเจ๊ก่อนแป๊บนึง ร้องสิจะร้องทำไม
ขึ้นมาทำไม
เจ๊ชอบเหรอเจ๊ยิ้มหน่อย
ว้าว สนุกอีกเยอะเลย
อ่ะค่อยๆไปแบบนั้นได้ลูก
นี่เธอนะเนี่ย
รอบสุดท้ายแล้วนะ โอเค